สวัสดีค่ะ ช่องครูลีนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอการเดินทางไปวัดไร่มากันสองคนตายายนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ชมบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนที่แล่นไปถึงนครปฐมลงสายใต้ได้นะคะ แต่ด้วยความที่ว่านครปฐมนะคะบรรยากาศของวันนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าในเมืองหลวงต้นไม้นะคะ ผ่านการดูแลจากกรมทางหลวง เรื่องความสะอาดก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เส้นทางนี้จะไปนครปฐม ราชบุรีนะคะ เพชรบุรี แยกไปกาญจนบุรีได้หมดเลยนะคะ เส้นทางลงใต้นะคะ ในภาคกลางก็จะอยู่ใกล้ๆกัน แยกออกไปสุพรรณบุรี อ่างทอง ชัยนาทนะคะ ออกไปนู่นคือในเส้นทางที่เรากำลังเดินทางอยู่ เรียกว่าเส้น 338 นะคะ เห็นป้ายก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่า อัปเดตพี่น้องอัปเดตเส้นทางความเจริญ การจราจรนะคะ วันนี้จะพาพี่น้องไปไหว้พระที่วัดไร่ขิงนะคะ แล้วก็จะกลับมาที่ด้านบนก็เป็นสะพานเป็นถนนลอยฟ้านะคะ ก็จะมีการขึ้นลงเป็นเวลานะคะ ก็ทิ้งช่วงความห่างนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะมาถึงแล้วค่ะ ทางเข้าวัดดอนหวายนะคะ ถ้าจะไปวัดไร่ขิงก็ไปอีก 8 กิโลนะคะ วัดดอนหวายก็ไม่นานนะคะ ประมาณโลกว่าๆก็ถึงนี่ไปตามเส้น
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3316
เส้น 3316 ข้างหน้านี้นะคะ ตลาดน้ำดอนหวายเราเลี้ยวซ้ายนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3316
ถ้าไปเลี้ยวขวาเราก็รถไม่ติดตอนนั้นจะไปวัดไร่ขิงนะ ผลไม้เยอะนะคะสองข้างทาง
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวา
เราก็ผ่านวัดดอนหวายนะคะ รถไม่ค่อยเยอะค่ะรถไม่ค่อยเยอะนะคะ เราจะไปวัดไร่ขิงนะคะประมาณ8 กิโลนะคะ ตรงขึ้นไป มีทั้งกล้วยหอมมีทั้งแตงโมผลไม้เยอะ นะคะเนี่ยเป็นช่วงวัดใจ ตัวนี้แหละที่เราเข้ามานะคะ เส้นทางที่เราเข้ามานี่เราก็จะตรงไปนะคะ ตรงไปวัดไร่ขิงก่อนนะคะ ไหว้พระเสร็จเราก็จะมาวัดดอนหวาย เราก็จะมาซื้อเป็ดให้กับลูกชายนะคะ เราก็จะกลับ ไปทำหน้าที่ ต่อนะคะ นี่ค่ะตลาดนัดเปิดท้ายมีหมดเลย ตรงนี้เสียเงินหรือเปล่าไม่รู้ โอ้20 บาทนะคะ มีที่จอดรถของวัดก็จะไม่เสียเงิน แต่ถ้าเป็นของเอกชนก็จะเสียเงินนะคะ ตอนนี้เราจะไปวัดดอนหวายนะคะให้ไปวัดไร่ขิงนะคะขอโทษค่ะ เส้นทางนี้ก็จะเล่นสวนกันนะคะ ตรงไป8 กิโลนะคะ วัดไร่ขิงมีงานนะคะ รถไม่ติดค่ะไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็จะผ่านสมุนไพรวังพรมนะคะ ไปค่ะ มาถึงวัดไร่ขิงนะคะ ตอนนี้ก็เสียค่าจอดรถ 40 บาทนะคะ เสียทั้งขึ้นทั้งลองพี่น้องเอ้ย จอดฟรีกับอะไร นะคะ มางานวัด แต่ก็ต้องจ่ายค่าจอดรถนะคะ ราคา 40 บาทเด้อพี่น้องเด้อก็ตามเก็บเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในวัดนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเป็น EP ที่ 2 ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศวัดไร่ขิงมีงาน ประจำปีนะคะ ว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ ยิ่งใหญ่ทุกปีนะคะ เราก็มาขอพร ไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ ขอบคุณพี่น้องสำหรับการรับชม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็เดินเข้ามาในวัดนะคะ นี่ก็เป็นเจดีย์ สีทองสวยงามนะคะ บริเวณวัดก็จัดไว้สะอาดร่มรื่นนะคะ มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะ ในวันปิดทองนะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 18 เมษายนค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ เข้ามาก็ได้บุญได้กุศลเทศกาล ปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ นี่ก็เป็น บรรยากาศน้ำนะคะ แม่น้ำนะคะ นี่ก็เข้ามาในวัดค่ะ ก็เข้ามาในวัดก็ร่มรื่นดีนะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ วันนี้ก็ได้พาพี่น้องมาถึงวัดมาไหว้พระนะคะ สาธุบุญกุศลก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิป สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุข อย่าเจ็บอย่าจน มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ ก็ขอให้เดินทางไปไหนก็พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ